อันนี้ไม่ได้อ่านว่า Car Price นะฮะอ่านว่า Caprice Caprice สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับรุ่นใหญ่จากแดนจิงโจ้ นี่คือ Chevrolet Caprice Caprice นะครับถือว่าเป็นรถรุ่นใหญ่ของทางค่าย Chevrolet กับ Holden เขานะฮะในออสเตรเลียนะครับรถรุ่นนี้เนี่ยถูกวางตัวไว้เป็นรถสำหรับระดับข้าราชการชั้นสูงใช้นะครับแล้วก็หนึ่งในบุคคลที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถประจำตำแหน่งก็คือนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนั่นเองครับ และนอกจากนั้นในสหรัฐอเมริกายังนิยมเอา Caprice มาใช้เป็นรถตำรวจ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงทนทานและรวดเร็วของมันครับ และอย่างที่ว่านะครับ Caprice นะครับเป็นรถรุ่นใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าฐานล้อเนี่ยยาวไม่ใช่เล่นเลยครับยาวถึง 3 เมตรนะครับ 3 เมตรนี่ยาวเท่าไหน เท่า Toyota Alphard นะฮะเนี่ยยาวขนาดนั้นเลยล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีว่าที่นั่งด้านหลังเนี่ยเหลือเฟือครับ ว่ากันง่ายๆนะครับ นี่ก็คือรถ Benz S-Class หรือ BM Series 7 ของชาวออสเตรเลียนั่นเองสำหรับเรื่องหน้าตานะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไมหน้าตามันดูคุ้นๆนะยิ่งมองหน้าตรงนะดูๆไป เฮ้ย นี่มันเบนซ์ C-Class อยู่อะนะ feeling ของไฟของอะไรเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะสวยดีทีเดียวสำหรับ feeling การออกแบบนะหลังคานี่โค้งยาวมากนะฮะโอ้โห มันทำให้ผมนึกถึงรถอย่าง Audi A8 เลยนะฮะสัดส่วนรถมันสวยมากรถคันนี้ยาวเต็มดี ด้านนี้นะครับ บอกเลยฮะทรงก้นมันเนี่ยนะก้นมันสอบๆตันๆนะฮะ ดูดุมากทำไมรถคันนี้มาถึงน่าเล่นครับ ผมบอกให้ก็ได้ครับ รถเครื่องใหญ่ 3.6 ลิตร V6 260 แรงม้า แรงบิดมหาศาล 340 นิวตันเมตร กับราคา 590,000 บาทครับ 590,000 บาท
Shut up and take my money.
นอกจากนั้นเดี๋ยวไปดูข้างในคุณจะพบว่ารถคันนี้มันหรูหราจริงๆ เข้ามาดูกันครับ และนี่ก็คือจุดเด่นของรถคันนี้ครับ ห้องโดยสารตอนหลังที่ใหญ่โตมากนะครับ นี่คืออลังการมากนะที่อุ้ยขอโทษนะครับท่านผู้ชม ข้างฝั่งนี้ นะนี่คืออลังการมากนะฮะเพราะว่านานๆทีผมจะเจอรถที่ผมไขว่ห้างได้ขนาดนี้นะ สบายๆเลย แถมรถคันนี้เนี่ยนี่คือของที่มาจากโรงงานเลยนะ เป็นจอภาพนะครับ จอ DVD นะ มีเครื่องเล่น DVD อยู่ข้างบนนี่อ่ะเงยกล้องขึ้นมาดู ด้านบนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ปรับแอร์นะฮะ ปรับมีเมนูเลยเรียบร้อยหมด แล้วก็ในช่อง DVD อยู่นี่
แต่ปัจจุบันนี้ใครก็ดูดีวีดี
เอานะถือว่าเป็นรถคลาสสิกนะฮะเป็นสไตล์คลาสสิกหรูหราหมาเห่าเลย นะ ถ้าใครอยากจะไปอัปเกรดเป็นจอสมัยใหม่ได้ แล้วตรงนี้นี่มี ที่เสียบหูฟังด้วย นั่นนะ หรูหราจริง ๆนะครับ โดยนะครับนี่ นะ ตรงนี้เป็นหนังนะฮะเบาะนี่แยกซ้ายขวานะครับ แล้วส่วนตรงนี้เปิบมานะ ส่วนที่โดนสัมผัสตัวนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นหนังกลับนะครับนี่ตรงนี้หนังกลับนะ นุ่มๆนะฮะหนังกลับนะ นุ่มๆ โอ้หรูหราสำหรับเครื่องเสียงนะครับคันนี้ให้มาเลยครับลำโพง Bose นะครับ10 ตัวนะ เสียงนุ่มนวลฟังสบายหรูหราจริง ๆ อันนี้คือ detail ของความพรีเมียมนะดูนะฮะนี่ครับที่วางขวดนะครับ เวลาไม่ใช้นะครับก็เก็บได้ปั๊บเนียนๆนี่ตรงนี้ก็เป็นหนังกลับนะฮะ โอ้ พรีเมียมพรีเมียมสำหรับด้านหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าจัดมาเนี่ยจัดเต็มจัดเต็มจริง ๆ นะครับวิทยุ Bose นะครับมาถึง จัดเต็มมาเลยนะครับ มี navigation ด้วย มาแต่ map ไม่ได้ใส่มานะครับ แต่ก็ต่อ CD ต่อ auxiliary ได้นะครับ ส่วนเรื่องสีสันนะครับผมว่าสีสันมันน่ารักดีนะ เป็นสีฟ้า turquoise นะฮะ นะก็ดูเรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่หวือหวานะครับ แต่ก็ดูสบายตานะครับ แอร์นี่ก็แบ่งโซนได้ซ้ายขวานะครับ นี่ที่แปลกนี่อยู่ตรงนี้นี่ ปรับเปิดกระจกนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนพวกเบนซ์สมัยก่อนนะฮะอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็เกียร์ก็เป็นแบบ Tiptronic 5 จังหวะนะฮะ ก็สับได้ 5 จังหวะ ก็ถือว่าข้างในนี่ก็เรียบๆนะเรียบเรียบหล่อเรียบหล่อนะครับนี่ก็พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ ปรับ สถานีวิทยุนะครับ เปลี่ยนช่องนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน track ได้ รับโทรศัพท์ได้ ปรับ volume ได้นะครับ หน้าปัดตรงนี้ก็เป็น multifunction นะครับ มี cruise control เฮ้ย ใช้ได้เลยเนี่ยเบาะไฟฟ้านี่นะครับ ที่นั่งอยู่นี่ก็นั่งสบายมากนะเบาะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ปรับได้ 8 ทิศทางเบาะไฟฟ้ามี memory 3 ตำแหน่งนะครับเบาะนั่งสบายสบายพวงมาลัยปรับได้หรือเปล่าเนี่ย ได้เลย ทั้งยืดเข้ายืดออก โอ้ เรียกว่าลงตัวสมเป็นรถระดับพรีเมียม เจอฟีเจอร์ประหลาดครับ นี่ครับ เบรกมือ <laughs> เฮ้ย ดูไม่ออกเลยมันเนียน มันเนียน ซ่อนอยู่นะ โอ้โห ใคร หาไม่เจอง่ายๆนะเนี่ย ดูตรงนี้เอง เฮ้ย เนียนว่ะเนียนเนียนนะ รถคันนี้นะครับก็เป็นรถออกแบบมาเป็นรถพวงมาลัยขวานะครับ แต่ดั้งเดิมเลยนะ เพราะว่าอยู่ในออสเตรเลียเนี่ยมันก็คือ Holden นะฮะ Holden นะ พอส่งออกก็ส่งออกในนามของ Chevrolet นะครับ ฝรั่งเรียก Chevrolet นะครับ คนไทยเรียก Chevrolet นะฮะ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ข้างๆเบาะเหมือนรถทั่วๆไปนะ มันอยู่ในนี้นะฮะ นี่อยู่ตรงนี้ ใครจะไปหาเจอ อุ้ยมีคู่มือด้วย แน่ นะ ตัวนี้เขาเรียกว่ารหัส body WM นะครับ ซึ่งก็แชร์กัน 2 รุ่นก็คือรุ่น Statesman กับรุ่น Caprice นะครับ Statesman นี่ก็จะเป็น trim ต่ำกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะ โอ้โห คู่มือมีพร้อมนะครับ ส่วนด้านหน้านะนี่ก็เป็นธีมหนังกลับนะครับ ก็ให้สัมผัสที่นุ่มนวลมากนะ แล้วนี่ก็เปิดมาช่องใส่ของนะครับ ใส่ซีดีได้นะ โอ้โหลำโพง Bose รถคันนี้ก็วิ่งไป 110,000 กิโลนะครับ 110,000 กิโลก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ รถอายุประมาณ 10 ปีนะครับ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ของดีว่ะคันนี้นะ ส่วนการเปิดท้าย ไม่มีที่ให้เปิดเลยนะฮะ และอย่างที่ว่าถ้าจะไปเปิดเนี่ยที่ ในรถเนี่ยก็ต้องเปิดในเก๊ะนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เปิดที่กุญแจก็ได้ฮะ เปิดกุญแจ ท้ายรถ เหลือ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 ใส่สัก4 ใบ 4 ใบนะฮะก็คือไปตีแม่งทั้งคันรถอ่ะ4 คนตีมัน4 ใบเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ ก็คนนั่ง2แคดดี้2สบายสบายต่อหลุม19เลย <laughs> โอ้ย คันใหญ่ดีจัง และช่วงนี้ของรถนะครับ ก็จะยาวๆหน่อยนึงนะก็เป็นช่วงของไฟเลี้ยวนะครับ ที่มันยาวหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองครับ เรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กัน เครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ V6 3.6 ลิตรนะครับ Alloytec High Output นะครับ รหัสของเครื่องคือ LY7 นะครับ มีกำลังเนี่ย 260 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 340 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงไม่ใช่เล่นนะครับ แต่จะบอกให้ว่าเห็นแรงไม่ใช่เล่นขนาดนี้นะ เอาจริงๆนะ ที่ออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นสเปคพื้นฐาน รถแม่ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขามีให้เลือกระหว่างเครื่องตัวนี้นะครับ 3.6 ลิตร และที่ยอดนิยมของเขาก็คือ V8 6,000 cc 6,000 cc
6,000 ซีซี
ว้าว โอ้ค่าน้ำมันเนี่ยทะลุทะลวงโลกแน่นอนนะสำหรับคนที่กังวลว่าเชฟโรเลตในเมืองไทยนะเชฟโรเลตในเมืองไทยเนี่ยมันไม่มีเหลืออยู่แล้วแล้วเราจะซ่อมที่ไหนขอบอกให้เลยครับถึงมีอยู่ครับเขาก็ซ่อมให้คุณไม่ได้นะแต่รถพวกนี้เนี่ยต้องไปหาอู่นอกครับเป็นอู่ที่ชำนาญตัวเชฟลูมิน่านั่นเองครับเพราะว่ามันจะต้องเป็นอู่ที่มีความคล่องในเรื่องของการสั่งอะไหล่จากออสเตรเลียเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถรุ่นนี้ก็อย่างที่ว่าครับถ้าคนที่ใช้เชฟลูมิน่าเข้าอู่ไหนคุณก็เข้าอู่นั้นแหละครับ และแน่นอนครับสำหรับรถดีชี้เป้าครับเกณฑ์การให้คะแนนของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4หัวข้อครับหัวข้อแรกก็คือความน่าสนใจนะฮะความน่าสนใจของรถคันนี้น่าเล่นน่าสะสมไหมนะครับหัวข้อที่2คือความสมบูรณ์ของตัวถังด้านนอกนะครับหัวข้อที่3ก็คือความสมบูรณ์ของห้องโดยสารภายในและหัวข้อสุดท้ายก็คือความสมบูรณ์ของการขับขี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่แปลกจริงๆนะครับเขาว่ากันว่าในเมืองไทยเนี่ยมีประมาณ2คันนะฮะ2คันเท่านั้นคันแรกก็คือคนที่สั่งเข้ามาเองนะครับก็คือนี่ติดป้ายไปเลยพระนครยนตการนะสั่งมาใช้เองนะสำหรับผู้บริหารนะครับอีกท่านหนึ่งก็เขาเป็นอดีตรัฐมนตรีนะครับก็เรียกได้ว่าคุณเนี่ยขับรถคันนี้ไปไม่ซ้ำใครแน่นอนนะใครเห็นใครก็งงแถมห้องโดยสารโคตรใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น 590,000 ไม่ธรรมดาจริงๆครับตรงจุดนี้ผมให้เลยครับ5ดาว สำหรับหัวข้อที่2นะครับความสมบูรณ์ของตัวถังนะครับตัวถังจริงๆอ่ะผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์แต่จะมีพวกขอบยางอะไรต่างๆที่อาจจะมีการร้าวเร้วอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะ ถ้าอยากจะได้จริงๆนะก็ลองต่อรองกับเจ้าของรถดูให้เขาช่วยเปลี่ยนหน่อยแต่ถ้าผมไม่มายอะไรผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ใช้ได้นะครับพลาสติกอะไรต่างๆก็อาจจะดูอาจจะมีตามอายุตามอะไรบ้างซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมว่ากันตรงๆนะ ผมให้นะครับ4ดาวครึ่งครับสำหรับหัวข้อที่3นะครับความสมบูรณ์ของภายในนะถ้าเราพิจารณาว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2009 นะครับนะ2009 กี่ปีละ13 ปี เฮ้ยคุณ คาดหวังอะไรกับรถ13 ปีอ่ะนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะฮะก็ไม่มีเบาะตรงไหนทรุดเลยนะก็ใช้ได้นะและแถมมันเป็นสีอ่อนด้วยนะคุณ มันไม่เลอะว่ะเฮ้ยมันดีว่ะเฮ้ย นะตรงนี้ถือว่าผมว่าโอเคเลยอาจจะไอ้ตรงนี้มันหย่อนบ้างอะไรบ้างเล็กมาเล็กน้อยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคุณจะหารถยนต์เก่งนะครับที่ช่วงขาเนี่ยอลังการขนาดนี้มาจากไหนครับ นะนั่งสบายอ่ะเนี่ยโอ้เบาะใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะนะเพราะฉะนั้นจุดนี้ผมให้ครับ5ดาวครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็มาลองขับกันดูนะครับ นะ Chevrolet Caprice จากออสเตรเลีย
อืม
โอ้ เครื่องยนต์นะครับ 3.6 ลิตรนี่แรงบิดมันดีเหลือเกิน
ฮะ
โอ้โหโอ้ตาเร่งดีเว้ย
อ๋อ
โอ้ตาเร่งดีเว้ย
torque ดีเฮ้ยช่วงล่างก็ดี
โอ้ช่วงล่างแน่น โอ้โหแจ๋วเลย วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญ แขกผู้มีเกียรติอยู่ข้างหลังนะฮะ กูครับสวัสดีครับกู
สวัสดีครับ
นะเป็นไงข้างหลังใหญ่โตบึ้มบั้มดีไหม
โอ้ตานตีขาได้เลยอ่ะ
ตีอย่างเงี้ย
อืม <laughs> ไม่ใช่
กูจะไปตีขาทำไมแต่งมีเรื่องแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
แหมกูนี่เขาชอบมีศัพท์แปลกๆนะตีขงตีขานะ
เทียบให้ดูเฉยๆว่ามันเหยียดขาได้เลยอย่างนี้
อ๋อ เอากูเป็นคนขี้เกียจนะฮะ
อ่าใช่ครับผมขี้เกียจมากเลย
ขี้เกียจหรือเปล่า
เออขี้เกียจนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือชอบ ความที่ตรงเนี้ยมันเป็นวัสดุนุ่มแบบหนังกลับนะแต่ว่าคนที่สกปรกสกปรกเนี่ย <laughs> มันจะเปื้อนง่ายมากเลยตรงนี้นะต้องเป็นคนที่แบบแคร์เรื่องความสะอาดนิดนึงไม่งั้นตรงนี้จะดำง่ายมากเราต้องกลับไปดูคลิปเรานะ
ดูอัตราเร่งกันครับว่าเป็นไง
โอ้โหหัวติดเบาะเลย เฮ้ย
โอ้โหเสียงเครื่องนี่ไม่ใช่เล่นๆเลย
เอ้ย
เฮ้ยนี่มันรถแรงนี่ว่า
เออ
โอ้โห
รถแรงรถแรง
รถแรงรถแรงรถแรง
เออ
บ้า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะถ้าเป็นที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาเล่นตัว6 ลิตรกันเลยนะแต่
V8 ใช่ไหม
นั่นแหละทีเดียวกระเป๋าตังค์ทะลุเป็นรูโบเลยนะฮะ
หมายถึงกดคันเร่งทีเดียวอ่ะ
กดก็เล่นทีกระเป๋าตังค์โบเลยฮะ
<laughs> กินน้ำมันสุดๆใช่
เฮ้ยเครื่องก็เงียบดีนะ ช่วงล่างก็ดี
แต่ถ้าอยู่ข้างหลังก็ได้ยินเสียงท่อชัดเลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ เสียงท่อ
โอ้โห
ไพเราะดี
เพราะมาก
นะแต่เรื่องของความเงียบความอะไรก็ใช้ได้ใช้ได้
ฮะ อืม
นะ
ช่วงล่างนุ่มนวล
นุ่มนวล
อ่า
ไม่ยวบยาบไม่ยวบยาบเลยนะฮะ
ไม่ยวบยาบ ออกไปทางแน่น
ใช่นุ่มแน่น นุ่มแน่นเหมือนสาววัยรุ่น
โอ้
ชาวออสเตรเลีย พูดอย่างกับเคยลอง
แต่ชอบจังเลยอ่ะ แต่ชอบจังเลยอ่ะ
นะ กับราคา 590,000 บาท
ฮะ
เฮ้ยมันก็ดีนะ
จานป้องบอกนั่งไขว่ห้างได้โอ้โห
นั่งไขว่ห้างได้สบายๆรถระดับ
ใช่
ประธานบริษัทดีๆนี่เองนะครับ
อืมที่
เช่นเดียวกับที่ออสเตรเลียเขาใช้เป็นรถของนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะฮะ
อืม
นี่คือรถสั่งการของนายกออสเตรเลีย
รถสั่งการเลยนะเออ
รถสั่งการเลย 590,000 บาทนะครับถ้าสนใจนะครับอยากลองสัมผัสนะครับก็ติดต่อมาครับที่ Car Culture Thailand 0832279000 นะครับ
อืม
0832279000 กับรถดีรถเด่นจากออสเตรเลียคันนี้นะครับ
แต่ถูกจริตนะถือว่าถูกจริตเลยนะเออเป็นรถที่ไม่ย้วยไม่เรือ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไม่อยู่ไม่เหลือนั่งคันใหญ่นั่งสบาย
แต่ ช่วง แล้วก็รู้สึกว่าโปร่งด้วยอันนี้คือผมนั่งหลังตรงนะแล้วก็นั่งหลังพิงเบาะเต็มนะดูที่ <laughs> ดูที่ข้างบน โปร่งมากโปร่งมากโปร่งมากจริง
เหลือโอ้โห นะเรียกว่าว่ายกันเหนือหัวได้เลย
ๆได้เลย
ว่าเหนือหัวได้เลยนะ
เออ แล้วก็เนี่ย เบาะเนี่ยมันมารองถึงข้อพับผมพอดีเลยนะข้อพับขาเนี่ย ตัวเบาะรองนั่งเนี่ย
บ่อใหญ่
เบาะใหญ่มากหนานุ่มด้วย
บ่อใหญ่ สำหรับคนออสเตรเลียตัวใหญ่ๆนั่งสบายเลยนะครับ
เอ อ
590,000 บาทครับ กับ Chevrolet Caprice รถดีจากออสเตรเลียคันนี้นะครับ
อืม
วันนี้นะครับ Car Culture Thailand นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่ให้เราเนี่ยได้มารีวิวรถคันนี้นะครับและถ้าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับ 0832279000 นะครับโทรมาได้เลยครับและสำหรับวันนี้ครับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของรายการของเรานะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ